อยากรู้ไหมคะ ว่าคุณคือคนมีบุญที่กำลังหลุดพ้นโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงชี้6สัญญาณสำคัญ ถ้าคุณมีเกินครึ่ง แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักปัญญาทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่ที่จะนำพาทุกท่านไปสำรวจความจริงของชีวิต และจิตใจในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยได้ขบคิดมาก่อน คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะเคยเจอคนบางคน ที่ไม่ว่าชีวิตของเขาจะเผชิญกับเรื่องราวดีร้ายแค่ไหน เขากลับดูสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เหมือนมีกรอบป้องกันบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยโอบอุ้มจิตใจของเขาเอาไว้ พวกเขาไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต แต่กลับมีความสุขในแบบที่เงินทองหรือชื่อเสียงก็ซื้อหาไม่ได้ พวกเขาดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป แล้วคุณเคยย้อนกลับมาถามตัวเองไหมคะว่า เอ๊ะ หรือว่าเราเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ข้อนี้กันค่ะ พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางสว่างเอาไว้ถึง6สัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ที่บ่งบอกว่าบุคคลนั้นคือคนมีบุญที่กำลังก้าวเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความหลุดพ้นอย่างเงียบๆ โดยที่เจ้าตัวเองอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้อาจจะทำให้คุณต้องกลับมามองตัวเองและมองชีวิตในแบบที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันทีละข้อ สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนเลยก็คือคำว่า คนมีบุญในบริบทนี้นะคะ พอได้ยินคำว่าคนมีบุญเนี่ย หลายคนอาจจะนึกไปถึงเรื่องของโชคลาภ วาสนา การถูกลอตเตอรี่ การเกิดมาร่ำรวย หรือการมีชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ผิดซะทีเดียวค่ะ แต่ในทางธรรมที่ลึกซึ้งแล้ว โดยเฉพาะในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญในระดับปรมัตถ์นั้นมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก บุญในที่นี้ไม่ได้หมายถึงวัตถุหรือความสำเร็จทางโลก แต่หมายถึงต้นทุนทางปัญญาหรือคุณภาพของจิตใจค่ะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นคนที่มีพื้นฐานทางจิตวิญญาณที่ดี มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจในสัจธรรม ฝังรากลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งเมล็ดพันธุ์เหล่านี้อาจจะถูกบ่มเพาะสะสมมาข้ามภพข้ามชาติ โดยที่เราเองก็จำไม่ได้ ดังนั้นคนมีบุญที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ จึงหมายถึงผู้ที่มีจิตใจที่สอดคล้องกับเส้นทางแห่งปัญญา และความสงบสุขที่แท้จริง เป็นคนที่จิตใจของเขาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะน้อมไปในทางกุศล น้อมไปสู่ความสงบ และน้อมไปสู่การตื่นรู้ได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้ว เรามาเริ่มสำรวจ 3 สัญญาณแรกกันเลยดีกว่า สัญญาณเหล่านี้เป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่มาจากหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวค่ะ สัญญาณที่ 1 การมีสัมมาทิฏฐิโดยธรรมชาติ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า อริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นหนทางสู่ความดับทุกข์ใช่ไหมคะ แล้วทราบไหมคะว่า องค์ประกอบข้อแรกสุด และสำคัญที่สุดของมรรคมีองค์ 8 คืออะไร คำตอบก็คือ สัมมาทิฏฐินี่แหละค่ะ สัมมาทิฏฐิแปลตรงตัวว่า ความเห็นชอบ หรือความเข้าใจที่ถูกต้อง พระพุทธองค์ทรงเปรียบสัมมาทิฏฐิเหมือนกับแสงอรุณรุ่งของวันใหม่ ที่เป็นสัญญาณบอกว่าดวงอาทิตย์แห่งปัญญากำลังจะปรากฏขึ้น หรือเปรียบเหมือนหางเสือของเรือที่จะคอยคุมทิศทางให้การเดินทางทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความเพียร สมาธิหรือปัญญาในข้ออื่นๆ มุ่งตรงไปสู่เป้าหมายคือพระนิพพานได้อย่างถูกต้อง ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำแล้วล่ะก็ ความพยายามอื่นๆทั้งหมดก็อาจจะสูญเปล่า หรืออาจจะพาเราหลงทางไปได้เลยนะคะ แล้วคนที่มีสัมมาทิฏฐิโดยธรรมชาติเป็นยังไง พวกเขาไม่ใช่คนที่ต้องท่องจำหลักธรรมได้ขึ้นใจ หรือจบการศึกษาระดับเปรียญธรรมนะคะ แต่คือคนที่มีทัศนคติพื้นฐานต่อโลกและชีวิตอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง พวกเขามีความเชื่อมั่นลึกๆอยู่ในใจว่า 1. คือเชื่อว่าการกระทำมีผล หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของกฎแห่งกรรมนั่นเองค่ะ พวกเขาจะเข้าใจโดยสัญชาตญาณว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ไม่ใช่แค่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นการมองเห็นสายใยของเหตุและผลที่เชื่อมโยงทุกการกระทำของเราอยู่เสมอ ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่มีสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เขาจะไม่คิดแค่ว่า โอ้โห โชคดีจัง แต่เขาจะมองลึกลงไปว่า เขาคงต้องมีความพยายาม มีความขยันหมั่นเพียร หรือได้สร้างเหตุปัจจัยที่ดีอะไรบางอย่างเอาไว้แน่ๆ ในทางกลับกัน เมื่อเห็นคนประสบเคราะห์กรรม เขาก็จะไม่รีบซ้ำเติม แต่จะเกิดความสังเวชใจ และเข้าใจว่านี่คือผลของการกระทำบางอย่างที่เขาได้เคยสร้างไว้ 2. คือเชื่อว่าพ่อแม่มีพระคุณจริง เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริง เชื่อว่านรกสวรรค์เป็นผลจากกรรม และเชื่อว่าพระอริยบุคคลผู้หมดกิเลสแล้วมีอยู่จริง ความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่การบังคับให้เชื่อนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ยอมรับได้จากภายใน เป็นพื้นฐานที่ทำให้จิตใจเปิดกว้างต่อเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่ตาเห็น ตัวอย่างที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวันก็คือ คนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนลึกๆ แล้วเป็นเพราะเขาเข้าใจว่าการให้คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีให้กับตัวเองและโลกใบนี้ หรือคนที่เวลาเจอปัญหาในชีวิต แทนที่จะโทษโชคชะตาฟ้าดิน เขากลับย้อนมองดูการกระทำของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก พยายามทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรนะ แล้วเราจะแก้ไขที่ต้นเหตุได้อย่างไร คนเหล่านี้มักจะเป็นนักตั้งคำถามที่ดีค่ะ พวกเขาจะไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ แต่จะใช้เหตุผลและสติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรอง จนกระทั่งเกิดเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นมาในใจของตัวเอง นี่แหละค่ะ คือลักษณะของผู้มีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐาน ซึ่งเป็นสัญญาณแรกที่สำคัญอย่างยิ่งของผู้มีบุญที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องค่ะ สัญญาณที่2ความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏหรือที่เรียกว่านิพพิทาญาณ พอได้ยินคำว่าความเบื่อหน่าย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องในแง่ลบหรือเปล่า เหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า หรือคนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตหรือเปล่า ต้องขอเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่เลยค่ะ ความเบื่อหน่ายในทางธรรม หรือนิพพิทาญาณนี้ เป็นความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากอารมณ์เศร้าหมอง มันคือการตระหนักรู้ คือการมองเห็นความจริงของวงจรชีวิตที่เรียกว่าสังสารวัฏที่เต็มไปด้วยการเวียนว่ายตายเกิด การวิ่งไล่ตามความสุขที่ท้ายที่สุดแล้วก็จืดจางหายไป และการวิ่งหนีความทุกข์ที่ไม่ว่ายังไงก็หนีไม่พ้น ให้ลองนึกถึงภาพของเด็กที่เล่นม้าหมุนนะคะ ตอนแรกที่ได้ขึ้นไปนั่ง มันช่างมาตื่นเต้น สนุกสนาน แสงสีเสียงทำให้เพลิดเพลิน แต่พอหมุนไปได้สักร้อยรอบ พันรอบ เด็กคนนั้นก็จะเริ่มมองเห็นความจริงว่า อ้าว มันก็หมุนวนอยู่ที่เดิมนี่นา ไม่ได้พาเราไปไหนเลย สุดท้ายก็จะเกิดความรู้สึกเบื่อ และอยากจะลงจากม้าหมุนตัวนั้น ความรู้สึกนิพพิทาก็เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ มันคือความรู้สึกของจิตที่เริ่มตื่นและมองเห็นว่าความสุขทางโลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ รูปสวยเสียงเพราะ สัมผัสที่น่าพึงพอใจ หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้มันไม่จีรังยั่งยืน มันเป็นสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก ความกังวล และความยึดติด พอได้มาก็กลัวจะเสียไป พอเสียไปก็เป็นทุกข์ มันเป็นความสุขที่เจือปนด้วยยาพิษเสมอ บุคคลที่มีสัญญาณข้อนี้ปรากฏขึ้นในใจ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในทางโลกนะคะ อาจจะเป็นนักธุรกิจพันล้าน ดาราชื่อดัง หรือผู้ที่มีทุกอย่างที่คนทั่วไปใฝ่ฝัน แต่ลึกๆแล้วพวกเขากลับรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ ความสำเร็จเหล่านั้นไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างในใจได้อย่างแท้จริง พวกเขาอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อที่จะหาเงิน สร้างชื่อเสียงแล้วก็ตายไปแค่นั้นหรือ ความรู้สึกเบื่อแบบนี้ล่ะค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ มันเป็นสัญญาณว่าจิตของคุณเริ่มฉลาดขึ้นแล้ว มันเริ่มมองเห็นโทษภัยของกิเลสและสังสารวัฏและกำลังเริ่มแสวงหาความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ประณีตกว่านั้น ความสุขที่เกิดจากความสงบภายใน หรือที่เรียกว่าสันติสุข ดังนั้นถ้าคุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับความวุ่นวายของโลก เบื่อการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เบื่อการวิ่งตามแฟชั่นหรือกระแสสังคมอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้รู้ไว้นะคะ ว่านั่นไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณแห่งปัญญาที่กำลังผลิบานขึ้นในใจของคุณค่ะ คุณกำลังเริ่มอยากจะลงจากม้าหมุนที่ชื่อว่าสังสารวัฏแล้วนั่นเอง สัญญาณที่ 3 ความเข้าใจในอริยสัจสี่แม้เพียงผิวเผิน อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ถือเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และนำมาสั่งสอนเป็นครั้งแรก ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรค หนทางสู่ความดับทุกข์ คนที่มีบุญในข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องอธิบายหลักอริยสัจสี่ได้อย่างแตกฉานเป็นข้อๆนะคะ แต่หมายถึงการที่เขามีกระบวนการคิดและรับมือกับปัญหาในชีวิต สอดคล้องไปกับหลักการของอริยสัจสี่โดยอัตโนมัติ ราวกับว่ามันเป็นระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งมาในใจของเขาอยู่แล้ว เป็นยังไงล่ะหรอคะ ลองนึกภาพตามสถานการณ์นี้ดูค่ะ สมมุติว่ามีคนสองคนเพิ่งถูกเจ้านายตำหนิอย่างรุนแรงในที่ทำงาน คนแรกที่ไม่มีสัญญาณนี้อาจจะมีปฏิกิริยาคือ จมอยู่กับความทุกข์ โทษเจ้านายว่าลำเอียง โทษเพื่อนร่วมงานว่าไม่ช่วย หรือโทษโชคชะตาว่าทำไมต้องเป็นเรา ยึดติดกับตัวทุกข์แต่ไม่มองหาเหตุ แล้วก็อาจจะไประบายอารมณ์ด้วยการดื่มเหล้าช้อปปิ้ง หรือนินทาเจ้านาย ซึ่งเป็นการสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่เข้าใจสมุทัยและสร้างสมุทัยเพิ่ม แต่คนที่สองซึ่งเป็นคนที่มีสัญญาณข้อนี้อยู่ภายใน แม้จะรู้สึกเสียใจหรือผิดหวังเหมือนกัน ยอมรับว่ามีอยู่จริงซึ่งทุกข์ แต่หลังจากนั้นไม่นาน สติของเขาจะเริ่มทำงานค่ะ เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความทุกข์ใจนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เริ่มมองหาสมุทัย อ๋อ เพราะเราทำงานผิดพลาดในจุดนั้นจุดนี้ หรือเพราะเราคาดหวังคำชมจากเจ้านายมากเกินไป เมื่อเห็นเหตุแล้ว เขาก็จะเริ่มมองเห็นหนทางแก้ไขว่า ถ้าเราแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น และลดความคาดหวังลง ความทุกข์ใจนี้ก็น่าจะลดลงหรือดับไปได้ มองเห็นนิโรธ จากนั้นเขาก็จะลงมือวางแผนว่าจะปรับปรุงการทำงานของตัวเองอย่างไร จะสื่อสารกับเจ้านายให้เข้าใจมากขึ้นได้อย่างไร เดินตามหนทางหรือมรรค เห็นความแตกต่างไหมคะ คนที่มีความเข้าใจในอริยสัจสี่โดยธรรมชาติ คือคนที่ไม่จมปลักอยู่กับปัญหา แต่เป็นคนที่มองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ไข พวกเขายอมรับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่ยอมให้มันครอบงำ แต่จะใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์หาสาเหตุ และลงมือแก้ไขที่ต้นตอ พวกเขาคือนักแก้ปัญหาชีวิตตัวยงเลยก็ว่าได้ค่ะ กระบวนการคิดแบบนี้เป็นรากฐานสำคัญของการหลุดพ้นเลยนะคะ เพราะมันคือการเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ มาการเป็นผู้ควบคุมและผู้เรียนรู้จากสถานการณ์นั้นๆ ถ้าคุณพบว่าตัวเองมีแนวโน้มที่จะคิดและรับมือกับปัญหาในลักษณะนี้บ่อยๆ แล้วก็ยินดีด้วยค่ะ นี่คือสัญญาณที่ 3 ที่ชัดเจนมากว่าคุณมีปัญญาเป็นอาวุธติดตัวมาแล้วนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 3 สัญญาณแรก พอจะมองเห็นภาพรางๆ ในใจตัวเองกันบ้างหรือยังคะ บางคนอาจจะพบว่าตัวเองมีครบทั้ง 3 ข้อเลยก็ได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปค่ะ เรายังมีอีก 3 สัญญาณที่เหลือ ที่จะช่วยทำให้ภาพนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีก เรามาเจาะลึกกันต่อเลยค่ะ
สัญญาณที่ 4 การมีหิริโอตตัปปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาป หิริโอตตัปปะเป็นธรรมะที่สำคัญอย่างยิ่งยวด พระพุทธเจ้าถึงกับทรงยกย่องว่าเป็นธรรมะคุ้มครองโลกเลยทีเดียวค่ะ ถ้าโลกนี้ขาดธรรมะสองข้อนี้ไป มนุษย์ก็อาจจะไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉาน ที่จะทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณความอยากของตัวเอง โดยไม่สนใจผิดชอบชั่วดี แล้วหิริกับโอตตัปปะคืออะไร หิริคือความละอายแก่ใจต่อการทำความชั่ว พูดง่ายๆ ก็คือความรู้สึกรังเกียจขยะแขยงบาปกรรม เหมือนกับที่เรารังเกียจสิ่งปฏิกูลโสโครกนั่นแหละค่ะ มันเป็นความละอายที่เกิดจากภายใน จากมโนธรรมสำนึกที่ดีงามของตัวเอง ไม่ใช่เพราะกลัวคนอื่นจะเห็นหรือจับได้ โอตปะคือความเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว คือความตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ทุกการกระทำที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม มันจะต้องส่งผลร้ายกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ในชาตินี้ก็ในชาติหน้า เหมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง คนที่มีหิริโอตปะเป็นสมบัติในใจ จะมีลักษณะที่สังเกตได้ง่ายๆค่ะ พวกเขาคือคนที่ซื่อสัตย์อย่างแท้จริง ซื่อสัตย์แม้ในที่ลับตาคน ลองนึกภาพตามนะคะ พนักงานเก็บเงินในร้านสะดวกซื้อที่ลูกค้าจ่ายเงินเกินมา แล้วเขาก็รีบคืนเงินให้ลูกค้าไปจนครบ ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีใครเห็น ไม่มีกล้องวงจรปิด และลูกค้ารีบร้อนจนไม่ได้นับเงินด้วยซ้ำ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เพราะหิริค่ะ เขารู้สึกละอายใจที่จะเอาทรัพย์ที่ไม่ใช่ของตนมาเป็นของตัวเอง เขารู้สึกว่าการทำแบบนั้นมันน่ารังเกียจ หรือลองนึกถึงข้าราชการคนหนึ่งที่มีโอกาสจะทุจริตคอร์รัปชันเงินก้อนโตได้สบายๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ แต่เขากลับปฏิเสธที่จะทำ เพราะเขามีโอตปะ เขากลัวผลของกรรมที่จะตามมา เขากลัวว่าการกระทำนี้จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองและครอบครัวในอนาคต เขากลัวว่าจะต้องไปเกิดในทุกขติภูมิ คนที่ขับรถอยู่บนถนนโล่งๆตอนตี 3พอเจอสัญญาณไฟแดงก็ยังจอดรอ ทั้งๆที่ไม่มีรถคันอื่นหรือตำรวจสักคน นั่นก็คือหิริโอตปะค่ะ คนที่ไม่เอาเรื่องของเพื่อนไปนินทาลับหลัง คนที่ไม่คิดเอาเปรียบคดโกงใคร แม้จะมีโอกาสทำได้ง่ายๆ คนเหล่านี้ล้วนมีธรรมะคุ้มครองโลกอยู่ในใจทั้งสิ้น หิริโอตปะนี่เองที่เป็นเหมือนเบรกชั้นดีที่คอยป้องกันไม่ให้เราถลำตัวไปทำในสิ่งที่ไม่ดีงาม และเป็นเหมือนเกราะที่คอยปกป้องจิตใจของเราไม่ให้แปดเปื้อนไปด้วยมลทินของบาปอกุศล หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกรังเกียจการทุจริต การโกหก การเอาเปรียบผู้อื่น และมีความเกรงกลัวต่อผลของกรรมอยู่เสมอ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณมีสมบัติล้ำค่าที่เรียกว่าหิริโอตปะอยู่ในใจ และเป็นสัญญาณของผู้มีบุญที่กำลังชำระล้างจิตใจของตนให้ขาวสะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ สัญญาณที่ 5 ความปรารถนาในวิเวก ความสงบ ความสงัด
ในยุคสมัยที่โลกของเราเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงดัง การแข่งขัน และสิ่งเร้าต่างๆ มากมายตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งจากโซเชียลมีเดีย ข่าวสาร หรือความบันเทิงต่างๆ นานา
การที่คนคนหนึ่งจะโหยหา ความสงบ หรือความสงัด อาจจะดูเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดในสายตาคนทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ในทางธรรมแล้ว ความปรารถนาในวิเวกนี้ กลับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงระดับจิตใจที่พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ วิเวกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหนีโลก การปลีกตัวไปอยู่ป่าอยู่เขา หรือการเป็นคนแอนตี้สังคมนะคะ แต่มันคือความสุขที่เกิดจากการได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ เป็นความรู้สึกที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเร้าจากภายนอก เพื่อมาเติมเต็มความสุข วิเวกมี 3 ระดับค่ะ คือ 1. กายวิเวก คือการอยู่ในสถานที่ที่สงบสงัด ปราศจากความวุ่นวาย 2. จิตตวิเวก คือการที่จิตใจสงบจากกิเลส นิวรณ์ หรือความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ 3. อุปธิวิเวก คือความสงัดจากกิเลสอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็คือพระนิพพานนั่นเองค่ะ คนที่มีสัญญาณข้อนี้จะเริ่มแสวงหากายวิเวกก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ พวกเขาจะรู้สึกว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ มันคือการชาร์จพลังชีวิตที่ดีที่สุด พวกเขาอาจจะมีความสุขกับการนั่งอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม ในมุมสงบของบ้าน มีความสุขกับการได้เดินเล่นในสวนสาธารณะที่ร่มรื่น ได้ฟังเสียงนกร้อง เสียงลมพัด หรือแม้กระทั่งมีความสุขกับการได้นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกเงียบๆเพียงลำพัง พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าการไปปาร์ตี้เสียงดังๆ การใช้เวลาไปกับการไถฟีดโซเชียลมีเดียไม่รู้จบ หรือการพูดคุยในเรื่องไร้สาระ มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยและเสียพลังงานมากกว่าที่จะทำให้มีความสุขอย่างแท้จริง ความต้องการความสงบนี้เป็นเพราะจิตของเขาเริ่มฉลาดขึ้นค่ะ มันเริ่มรู้ว่าความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันผุดขึ้นมาจากข้างในต่างหาก การได้อยู่เงียบๆ คือโอกาสที่ให้จิตได้กลับมาอยู่กับบ้านที่แท้จริงของมัน ได้พักผ่อนจากความวุ่นวาย และได้มีโอกาสสำรวจตรวจสอบสภาวะภายในของตัวเอง ดังนั้น ถ้าคุณพบว่าตัวเองเริ่มชอบความสงบมากขึ้น เริ่มมีความสุขกับการทำอะไรคนเดียวมากขึ้น และโหยหาช่วงเวลาแห่งความสงัด อย่าคิดว่าตัวเองแปลกแยกหรือเข้าสังคมไม่ได้นะคะ แต่นี่คือสัญญาณที่ยอดเยี่ยมมากๆ ว่าจิตของคุณกำลังมีพัฒนาการไปในทางที่สูงขึ้นกำลังแสวงหาอาหารใจที่ประณีตและลึกซึ้งกว่าเดิม นี่คือสัญญาณของผู้มีบุญที่กำลังเตรียมความพร้อมของจิตใจให้สงบระงับ เพื่อรองรับปัญญาขั้นสูงต่อไปนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายที่ถือเป็นยอดมงกุฎแห่งปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวค่ะ สัญญาณที่ 6 การเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โดยธรรมชาติ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรือที่เรียกรวมๆว่าไตรลักษณ์ คือกฎธรรมชาติ 3 ประการที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ไม่มียกเว้น อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปในที่สุด ไม่มีอะไรคงทนถาวร ทุกขัง คือสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมได้ยาก ถูกบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่เที่ยง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ อนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสารที่สามารถควบคุมบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจเราได้ ทุกสิ่งเป็นเพียงการประชุมกันของเหตุปัจจัยชั่วคราวเท่านั้น การเห็นไตรลักษณ์โดยธรรมชาติไม่ได้หมายถึงการท่องจำคำแปลได้นะคะ แต่คือการที่จิตใจมันยอมรับและเข้าใจในกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้อย่างเป็นปกติ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของมุมมองในการใช้ชีวิตไปเลย คนที่มีสัญญาณข้อนี้จะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูงมาก เป็นคนที่ปล่อยวางได้เก่ง เมื่อพวกเขาได้มาซึ่งลาภ ยศ สรรเสริญหรือความสุข เขาก็รับรู้และมีความสุขกับมัน แต่ก็ไม่ได้หลงระเริงหรือยึดติดจนเกินไป เพราะลึกๆแล้ว เขารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เห็นอนิจจัง และเมื่อพวกเขาต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป หรือต้องเผชิญกับความผิดหวัง ความเจ็บป่วย หรือการพลัดพราก เขาก็รู้สึกเสียใจเป็นธรรมดาของปุถุชน แต่เขาจะไม่จมอยู่กับความทุกข์นั้นนาน เขาจะไม่ฟูมฟายตีอกชกหัวว่าทำไมต้องเป็นฉัน เพราะเขาเข้าใจว่านี่คือธรรมดาของโลก เห็นทุกขัง และเขาจะไม่แบกรับความทุกข์นั้นไว้ ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาที่ต้องเจ็บปวดไปตลอดกาล เพราะเขารู้ว่าแม้แต่ความทุกข์เองก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เห็นอนัตตา ตัวอย่างเช่น คนที่ถูกให้ออกจากงาน แทนที่จะมองว่าเป็นจุดจบของชีวิต เขากลับมองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง เป็นโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คนที่สูญเสียคนรักไป แม้จะเศร้าโศก แต่ก็ยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ ด้วยความเข้าใจว่าสังขารร่างกายมันไม่เที่ยงแท้ และความทรงจำดีๆ ยังคงอยู่ คนที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่งหัวโขน เมื่อถึงเวลาเกษียณก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่รู้สึกว่าคุณค่าในตัวเองลดลง การเห็นไตรลักษณ์โดยธรรมชาตินี่แหละค่ะ ที่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เพราะมันทำให้เราเลิกต่อสู้ขัดขืนกับความเป็นจริงของโลก เลิกพยายามจะควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และหันกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างปล่อยวางและเป็นสุข ถ้าคุณพบว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนานๆ ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี ไม่ทุกข์ร้อนกับคำนินทาหรือคำสรรเสริญจนเกินไป และมักจะมีความคิดแวบขึ้นมาในใจเสมอๆว่า เออ มันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าปัญญาญาณกำลังทำงานอยู่ในใจของคุณ คุณกำลังมองเห็นความจริงของโลกในแบบที่พระพุทธเจ้าทรงมองเห็น และคุณกำลังก้าวเข้าใกล้ความหลุดพ้นมากขึ้นทุกขณะแล้วค่ะ เอาละค่ะ และนี่คือ 6 สัญญาณที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ว่าเป็นเครื่องหมายของคนมีบุญ ผู้กำลังก้าวเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความหลุดพ้น การมีสัมมาทิฏฐิโดยธรรมชาติ ความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ ความเข้าใจในอริยสัจสี่ การมีหิริโอตตัปปะ ความปรารถนาในวิเวก และการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยธรรมชาติ มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะกำลังสำรวจตัวเองแล้วพบว่า เฮ้ย เราก็มีนี่นา มีข้อ 1 ข้อ 2 เอ๊ะ หรือว่าเราจะมีเกือบทุกข้อเลย และนี่คือความจริงที่น่าตกใจที่สุดที่เราอยากจะเปิดเผยกับคุณในวันนี้ค่ะ สัญญาณทั้ง 6 ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องราวของอริยบุคคลผู้ห่างไกล ไม่ใช่คุณสมบัติของพระสงฆ์องค์เจ้าในป่าลึก และไม่ใช่เรื่องของคนพิเศษที่ไหนเลย แต่มันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่ถูกหว่านอยู่ในจิตใจของคุณ ของคุณทุกคนที่กำลังฟังอยู่นี้มาเนิ่นนานแล้ว และมันกำลังรอคอยวันจะได้รับน้ำแห่งปัญญา เพื่อที่จะงอกงามขึ้นมาอย่างเต็มที่ การหลุดพ้นไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องรอให้ไปบวชหรือรอชาติหน้าเท่านั้น แต่มันคือกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ และคุณภาพของจิตใจจากภายใน ที่เกิดขึ้นได้ในทุกขณะของชีวิตประจำวัน และหลายๆ คนอาจจะมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่แล้วโดยที่ไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยมีใครบอกคุณเลยว่า ความเบื่อหน่ายที่คุณรู้สึก ความซื่อสัตย์ที่คุณยึดถือ ความสงบที่คุณโหยหา หรือความเข้าใจในความไม่เที่ยงที่คุณมี ทั้งหมดนี้แหละ คือบุญที่แท้จริงของคุณ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ โดยที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลย ในวันนี้เราได้ร่วมกันเดินทางสำรวจแผนที่จิตวิญญาณ 6 ประการที่นำทางไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง สัญญาณเหล่านี้เป็นเหมือนดวงดาวนำทางที่คอยบอกเราว่าเราไม่ได้หลงทาง เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในสถานะใด เป็นนักเรียน นักศึกษา พนักงานบริษัท หรือเจ้าของกิจการ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความสุขหรือความทุกข์ ขอให้คุณลองกลับไปทบทวนและสำรวจจิตใจของตัวเองดูนะคะ คุณมีสัญญาณเหล่านี้กี่ข้อคะ แล้วพอได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ที่ได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว คุณอาจจะเป็นคนมีบุญคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้าสู่ความหลุดพ้นในแบบฉบับของตัวเอง คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์หรือความรู้สึกของคุณให้เราและเพื่อนๆผู้รักปัญญาได้รับฟังกันหน่อยนะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่ชวนให้ขบคิดและตื่นรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ